สวัสดีครับคุณอยู่ในช่อง mineอาถรรพ์คุณอยู่กับผม mine นะครับ เรื่องผีเป็นความเชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างโบราณกาลแล้วครับแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไปยังไงเรื่องผีสางเทวดาก็ยังอยู่กับคนไทยมาโดยตลอดเรามักจะมีคำพูดหนึ่งที่เราได้ยินกันบ่อยๆนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่แอดไมเลยจะขอรวบรวมวิธีการเห็นผีสำหรับคนใจถึง โดยทุกวิธีนะครับต้องทำในตอนกลางคืนเท่านั้นและต้องอยู่คนเดียวด้วยนะถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ วิธีที่ 1 มองลอดใต้หว่างขา เป็นวิธีที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีมีการบอกเล่ากันปากต่อปากมายาวนานแล้วครับว่าได้ผลจริง แต่ไอการมองลอดหว่างขาในแต่ละพื้นที่แต่ละความเชื่อก็มีความแตกต่างกันอยู่ครับ บางคนก็บอกว่าต้องมองในที่โล่งถ้าจะให้ดีนะต้องอยู่ใต้แสงจันทร์บางคนก็บอกว่าให้ไปในสถานที่ที่คิดว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ไม่ก็บอกว่าให้นำใบไม้ที่หล่นจากต้นจากนั้นเดินไปมองลอดใต้หว่างขาที่ต้นไม้ต้นนั้น ทั้ง3วิธีที่แอดเพิ่งบอกไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนขั้นต่อไปก็จะทำเหมือนกันหมดครับนั่นคือหันหน้าไปทางทิศตะวันออกและหันหลังไปทางทิศตะวันตก แล้วก็หมุนตัวตามเข็มนาฬิกาคือหมุนทางซ้ายนะครับแล้วท่องคาถาพุทโธทายะท่องแบบนี้3รอบหลังจากนั้นให้หลับตาเพ่งสมาธิจนจิตนิ่งบางทีคุณอาจจะติดต่อกับวิญญาณได้ครับหลังจากนั้นให้คุณกางขาออกแล้วค่อยๆก้มหัวมองลอดหว่างขา ถ้าเห็นผีหรือว่าเห็นวิญญาณนะครับไม่ว่าจะน่ากลัวขนาดไหนก็ต้องตั้งสติดีๆห้ามวิ่งโดยเด็ดขาดพอตั้งสติแล้วก็รีบเงยหน้าหมุนตัวทวนเข็มนาฬิกาหรือว่าหมุนขวา3รอบนั่นแหละครับแล้วออกมาจากตรงนั้นในทันทีถ้าใครใจถึงก็ลองดูครับ วิธีที่ 2 ผีถ้วยแก้วหรือผีกระดาษวีจา เป็นวิธีที่กลุ่มวัยรุ่นทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศใช้เล่นกันขำๆเพื่อสร้างความสนุกแล้วก็ทดสอบความกล้ากันอยู่เสมอๆขั้นแรกนำกระดาษตัวอักษรและถ้วยแก้วมาวางบนพื้นถ้าในต่างประเทศเขาจะไม่ใช้ถ้วยครับแต่เป็นไม้รูปสามเหลี่ยมตรงกลางเป็นกระจกวงกลมคนเล่นประมาณ 3-5 คนนั่งล้อมวงกันที่แผ่นกระดาษให้เขียนตัวอักษรต่างๆรวมถึงสระก่อนเล่นนะครับจะต้องมีการจุดธูป1ดอกเพื่อเรียกวิญญาณหรือว่าอัญเชิญวิญญาณครับเพื่อให้ผีเข้าไปในแก้วหลังจากนั้นต้องตั้งจิตเป็นสมาธิสำรวมมีสติแล้วก็เอานิ้วชี้ของทุกคนแตะรวมไว้บนแก้ว แล้วก็ท่องคาถาเรียกผีครับ พุทโธทายะ3รอบจากนั้นถามคำถามที่อยากรู้ถ้าเชิญวิญญาณมาได้แก้วจะขยับไปตามตัวอักษรที่เราถาม ระหว่างที่เล่นห้ามดึงมือหรือว่าหงายแก้วนะครับเพราะเชื่อกันว่าวิญญาณจะเข้าสิงคนที่เล่นไม่ก็จะมองเห็นวิญญาณอยู่รอบๆแล้วถ้าคุณอยากจะเลิกเล่นต้องเชิญวิญญาณออกทุกครั้งหากลืมเชิญวิญญาณวิญญาณดวงนั้นอาจจะตามคุณวิธีที่3กระจก หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ากระจกเป็นสื่อวิญญาณระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย ซึ่งกระจกก็มีวิธีเล่นหลายวิธีด้วยกันครับที่จะทำให้เห็นวิญญาณ 1. ปิดไฟหวีผมวิธีนี้ต้องทำคนเดียวนะครับเวลาเที่ยงคืนถ้าจะให้ดีต้องเลือกวันโกนหรือว่าก่อนวันพระ1วันเพราะเชื่อกันว่าเป็นวันที่ผีออกมาขอส่วนบุญ จากนั้นให้ปิดไฟให้หมดทุกดวงจุดเทียน1เล่ม แล้วก็เริ่มหวีผมหน้ากระจกไปเรื่อยๆแล้วก็คอยชำเลืองดูเงาตัวเองครับ หวีไปก็ให้นับ1 ถึง 100ไปเชื่อกันว่าจะมีเงาอื่นที่ไม่ใช่เงาของเราโผล่มาให้เห็นในกระจกวิธีที่2ปอกแอปเปิลหน้ากระจกต้องทำตอนเที่ยงคืนโดยใช้มีดปอกแอปเปิลไม่ให้เปลือกขาดออกจากกัน ระหว่างที่ปอกนะครับก็ตั้งจิตอธิษฐานสลับกับชำเลืองมองกระจกไปเรื่อยๆเชื่อกันว่าจะเห็นผีในกระจกแต่ในบางความเชื่อนะครับก็จะบอกว่าเราจะเห็นหน้าเนื้อคู่ในกระจกแทน วิธีการที่จะเห็นเนื้อคู่คือนั่งหั่นแอปเปิลหน้ากระจกหั่นออกเป็น9ชิ้นแล้วกินทั้งหมด8ชิ้นส่วนชิ้นที่9ปาใส่กระจกครับ แล้วที่กระจกจะปรากฏร่างของเนื้อคู่มันรับเอาแอปเปิลชิ้นที่9ไป พอนึกภาพตามก็แอบน่ากลัวหน่อยๆนะเนื้อคู่ของเราออกมาหยิบแอปเปิลจากกระจกเนี่ยนะแต่แอดไมล์ไม่แน่ใจนะครับว่าเงาที่อยู่ในกระจกจะเป็นเนื้อคู่หรือบางสิ่งที่อยากติดต่อกับเรา วิธีที่3หันหลังให้กระจกแล้วกลืนน้ำลาย วิธีนี้เน้นว่าต้องทำตอน 23:54 ก็คือ 5:54 น.นั่นแหละครับแล้วยืนหันหลังให้กระจกก่อนจะกลืนน้ำลายทีละ1ครั้งทุกๆ1นาที จนกระทั่งครบ6นาทีครับณตอนนั้นจะเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดีให้เราหลับตาลงแล้วหันหน้ากลับไปมองที่กระจกตามด้วยกลืนน้ำลายอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่7หลังจากนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นสิ่งที่เห็นในกระจกมันคือสิ่งที่คุณอยากเจอนั่นแหละครับแอดขอย้ำว่าถ้าใครใจแข็งพอก็ยืนประสานตากันเลยแต่ถ้าหากใครจิตอ่อนต้องการออกจากพิธีกรรมที่ว่าให้หลับตากลืนน้ำลายอีกครั้งหนึ่งครับแอดมีอีกวิธีการหนึ่งง่ายๆเหมือนกันแต่ว่าแอดไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับคือการมองผ่านกระจกที่แตกแต่วิธีนี้มันเสี่ยงหน่อยคือจะทำให้สิ่งชั่วร้ายตามตัวเรามาก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิธีการเห็นผีในกระจกเรามาต่อกันเลยกับวิธีที่4ใส่เสื้อผ้าของคนตายวิธีนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรครับแค่เราไปที่วัดแล้วนำเสื้อผ้าของคนตายมาสวมใส่ แล้วถ้าจะให้ชัวร์นะให้ไปวัดในตอนกลางคืนหลังจากนั้นก็หลับตาลงกลั้นหายใจเป็นเวลา10วินาทีตั้งจิตอธิษฐานแล้วค่อยๆลืมตาขึ้น เชื่อกันว่าวิธีการนี้จะทำให้เราเห็นวิญญาณหรือว่าเจ้าของเสื้อผ้าที่คุณใส่นั่นแหละ กับอีกวิธีหนึ่งคือใส่เสื้อกลับหลังแล้วนอนห้อยหัว ง่ายๆเลยนะครับ ใส่เสื้อกลับด้าน จากนั้นนอนบนอะไรก็ได้ที่อยู่สูงกว่าพื้น แล้วห้อยหัวลงไปที่ต่ำ เท่านั้นแหละครับ พอเราเงยหน้าขึ้นมา ก็จะมีวิญญาณภูตผีที่ไหนไม่รู้โผล่มาให้เราเห็น แล้วคุณก็จะรู้ว่า ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป วิธีที่ 5 เป็นวิธีสุดท้ายที่แอดไมล์เอามาฝากทุกคนครับ เป็นวิธีการที่คนเฒ่าคนแก่ห้ามเราตั้งแต่เด็ก นั่นก็คือการตัดเล็บในตอนกลางคืนครับ ขอย้ำว่าวิธีนี้ต้องทำในเวลา 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเท่านั้น ตัดแต่เล็บมือเท่านั้นห้ามตัดเล็บเท้า แล้วต้องตัดเป็นทรงโค้งงอไม่แตกหักหรือว่าขาดออกจากกัน ไม่งั้นวิธีนี้จะไม่ได้ผลครับ โดยเริ่มจากนิ้วก้อย แล้วไปนิ้วโป้ง นิ้วนาง นิ้วชี้ สุดท้ายคือนิ้วกลางครับ ตัดจากด้านนอกเข้าด้านใน เริ่มจากมือขวาก่อน แล้วค่อยไปตัดมือซ้าย พอตัดเล็บเสร็จให้เอาไปใส่ห่อผ้าสีดำที่ใช้แล้ว ต้องใช้แล้วเท่านั้นนะ ไม่ใช่ผ้าใหม่ แล้วนำผ้าไปวางในทิศตะวันตก หลังจากนั้นคุณก็เข้านอนไปครับ เมื่อคุณเข้านอนได้สักพักหนึ่งจะมีใครก็ไม่รู้ มาตั้งตัดเล็บอยู่ที่ปลายเท้า ตรงที่คุณนอนนั่นแหละ อย่าทักโดยเด็ดขาด วิญญาณดวงนั้นกำลังตัดเล็บของเขามาแลกกับคุณ สิ่งที่คุณทำได้คือนอนหลับไปเลยครับ คือถ้าเป็นแอดไมล์เจอแบบนี้คงนอนไม่หลับแล้วแหละ พอตื่นเช้าขึ้นมาให้คุณน่ะไปเปิดผ้าที่คุณห่อเล็บเอาไว้ คุณจะพบว่าเล็บนั้นเป็นของคนอื่นไม่ใช่ของคุณ ให้คุณพูดว่าขอบคุณ แล้วก็เอาผ้าสีดำไปฝังไว้ที่ไหนก็ได้ในทันทีด้วยนะ ห้ามทิ้ง ห้ามเผาโดยเด็ดขาด ก็จบไปแล้วนะครับกับ 5 วิธีเห็นผีที่แอดไมล์เอามาฝากทุกคน คุณน่ะเคยลองวิธีไหนบ้าง หรือว่าไปลองทำมาแล้วมาบอกแอดไมล์ด้วยนะครับ แอดไมล์อยากรู้ว่าเจอกันไหม ถ้าชอบคลิปนี้ คอมเมนต์กับกดไลค์ด้วยนะครับ จะได้ทำ EP 2 ต่อ ขอบคุณครับ ถ้ามีเรื่องอะไรน่าสนใจส่งมาให้แอดอ่าน หรือว่าทิ้งคอมเมนต์เล่าให้ฟังได้ครับ ถ้าชอบเรื่องผีอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย ขอบคุณครับ